สวัสดีครับผมจีนอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม ผมเด้อพ่อสมบูรณ์อยู่ผมเด้อ
สวัสดีครับผมพ่อสมุน
ผมอยู่ไกลๆผมพี่น้อง ผมประเทศเฮ็ดก้อนบาทนี่
เอาสวัสดี
อยู่ไส
สวัสดีครับผมเอกอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
นี่ครับผม
สามคนมือนี่
สามเพิ่มสมาชิกเพิ่มอีกผู้หนึงครับผม <laughs> นี่เห็ดระโงกเหลืองเขามาไปลงครับผม นี่มีมีดก็อยู่ผมเด้อ พ่อสมบูรณ์นี่คือบอกมีดมานั่นเนี่ย บ่เอาดอก เฝ้าอยู่เอา ครับผม แจ้งที่หลังครับผมเอา เดี๋ยวสิบหันโม อ๋อผีตัว ผีไม่หอยผี มือแต่พี่น้อง โทษขออภัยครับผม ไปได้บัตรนี่ ยูทูบเบอร์กันบ่นี่ โอ้ยหุ่นอ่ะ ครับผมเอา มาหา จิ้มเอา นี่ครับผม ท่านมาหาครับผม นี่เอาปีแรกมาจิ้มเพชร พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ เอาดอกงามๆพูดอ่ะ
นี่คุณน้ำคุณ
เบิ้ง เฮ้ย
ขาแดง
เห็ดเพิ่งขาแดง เห็ด เอา หยิบไผ่เลยนี่ <laughs> สาวเลยพี่น้อง เฮ้ยว่าท่านคนมือยังดอกพูดอ่ะ ดอกไงครับ สอบมาเด้อ เฮ้ย เอานี่พี่น้องครับผม มาหาเอก งามๆครับผม ไปแบบนี้ นี่พี่น้องครับผม <laughs> แล้วงก เห็นละ โอ้โหจนอันนั้นพี่น้อง เบิ่งจนหัด นี่ดู เดี๋ยวค่อยแปลงครับผม มันยังบ่หอดอันมองเอาไปไม่ไงปก อันปกอันก้นกระตาอยู่พี่น้อง กูแล้วไปฮอด โคกก่อนครับผม กูละ อยู่แก่พี่น้องครับผม มาคนมาพี่น้อง เมื่อวานนี่คนมาเอาเบิร์ดปลายไหมอยู่โจดหย่อนนี่ไหม พี่น้องครับผม ค่อยไปซ่อมที่หลังเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ดอกงามๆ สองดอกพี่น้องครับผม งามงาม เบิ่งพี่น้องอุ้ยพูด ดอกงามๆครับผม ดอกไงฮะ ยังไงพี่น้อง ค่อยไปสอบที่ร้านขอโทษขออภัยครับผม เก็บเห็ดขี้ไร่กันเลย หาไปได้อีกครับผม เมื่อวานนี่คือบ่เห็นพี่น้อง เมื่อวานคือบ่เห็นกันวะ กูด่าพี่น้องครับผม บานไงโพดนี่ นี่ บานไงไง โอ้ แม่แตกเบิดเลยพี่น้อง เมื่อวานมัน เขาบ่เอาครับผม ผมบ่ได้มาทางนี้ ว่ามันคนเขาแล้วก็เลยบ่ได้มา โอ้เสียดายเลยเนาะ ไปพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับผม เบิ่งดอนนี่ดูมีอยู่ปะ โอ้ โอ้ โอ้มีใส่พี่น้อง จะเกาเดินนี่โอ้มีอยู่มีอยู่ เอา ชิมก่อนชิมก่อน ชิมหมวกก่อน ดอกหนึ่งครับผม เห็นแล้วดอกหนึ่งมาหา นี่ครับผมดอกหนึ่งมา ใช่ละ หมวกกินพ้นหมวก <laughs> หมวก ลุดหัวเนาะ เอา เว้ย ได้เบิ่งดูเอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่งดู ทีมงานยูทูบเบอร์นี่ฮะ ได้เฮ็ดฮะ
บาน นี่โอ้ ดอกใหญ่แท้
โอ้ยลัดมานี่นะ
โอ้ครับพี่น้อง
นี่
โอ
ทีม้งานยูทูบเบอร์
ดอกใหญ่แท้ มาโดนแล้วบ่
<laughs> บ่ลัดมานี่นะ
เอาจังว่าแล้วบ่จักเด้
ไปผู้ใดจุดบังกะโพกอันมันกวนมันออกมันลงมา นี่ได้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พูดอะ มึงงามๆครับผมหาไปหาไปเนี่ยจังนี้แหละมันออกอยู่ ฮะ มันดี พูดอะ โอ้ยมาหากับตากับ ว่าแม่นตาบักขามขี่ได้พี่น้อง เดี๋ยวพูดน่ะเอา ในการคือกันพี่น้องครับผม เอามือปืนมานำ <laughs> มือนี้ มือหาบเพชรครับผมกับหาบเสบียง เสียงยัง บ่ได้ยินแล้ว คาตะเว้าเนาะ นี่พี่น้องครับผม เอามึงดู งก มื้อนี้ก็สิบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง เบิ่งครับผม บ่ค่อยมีปานใด มันก็จะออกห่างๆกันนะครับผมเพราะว่ามันแดดมา 3-4 มื้อแล้ว แต่ว่ากระดอกงามอยู่ หาไปอีกพี่น้องครับผม เหลือเมื่อวานเนี่ยมือทรง นี่พี่น้องครับผม มาดอนเก่า ดอกหนึ่งพี่น้อง มีดอกเดียว เมื่อวานนี่บ่ได้พี่น้องครับผม มาเมื่อนี้ได้ดอกเดียว เห็ดมันกระเลืองห่วยครับผม เห็ดเริ่ม วายแล้วมันถ่าฝนพี่น้อง เอาหาอีกครับผม ได้พี่น้องครับผมบานบาน ไปเวะโอ้เขาเอาบาน
นี่บาน
คนย่างไก่พี่น้องเฮ้ย เอาพอสมบูรณ์ยังเอามีดเนี่ย
นี่มันเป็นดวงเดียวบัดนี้
แย่งกันไปแย่งกันมาอยู่แล้ว แยกกันไปให้น้องก็ดี ครับผม ปวดบานเบิดพี่น้อง ปวดเบิ่งเด้อ ปวด เห็นบ่ ปวด เสื้อเลยพี่น้องครับผม ใครสนใจก็ทักหาเด้อพี่น้อง เสื้อครับผมกำลังแม่จากกำลังเฮ็ดสิประมาณอีกอาทิตย์หนึงพุ่นละจังซี่ เป็นเสื้อลา มาหาไปนิมนต์ไปยังพุ่น มาหากะหาอย่างเดียวได้อยู่นี่มนต์ไปยัง มา นี่พี่น้องครับผมปาด ปาดพี่น้องครับผมไข่ยางไงข้างไงแท้พุ่นอ่ะ มึงเด้อ เอาแม่ง ปาดพี่น้องพี่น้อง มึงพุ่นอ่ะ เอาคนละอันซะ นี่ครับผม แบ่งกันเดี๋ยวพี่น้องครับผม เดี๋ยวเด้อให้เฝ้าเด้อทางพุ่นเด้อพุ่นอ่ะ ไข่มันจะไข่ล้วนๆพี่น้อง พุ่นอ่ะ แม่งบัดนี้พี่น้องครับผม เอา หยิบเอากันเด้อ มาแบ่งไปถกไข่พี่น้อง แกงก็จีแซ่บว่าป้าพี่น้องครับผม พุ่นอ่ะ แม่งโอ้เกือบยางบ่มาเนาะ พุ่นอ่ะ เกือบบ่ยางมาพี่น้อง พุ่นอ่ะไข่น้อยเอาจงไว้เด้อ ไข่น้อยเด้อเอาบุญเอาดูฮะ แม่งบัดนี้ ป้าดเดี๋ยวจะเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ เดี๋ยวให้ไทยนะ ไทยก่อน บ่ได้เห็นมาหาเนี่ยตามดากอยู่ <laughs> ถ่ายยูทูบเบอร์ฮะ ปุ่นนะพี่น้องครับผมเอ้า แม่มือเลยบัดนี้เห็นเฮ็ดหลายพี่น้อง
โอ้มันจะพ้นเอายากพี่น้องเลย
ปุ่นนะ
มือเอา
ป๊าดปุ่นนะ ปูดไปปุ่นนะเพราะ
เออแฟนเบิด
แม่บัดนี้ เต็มโพนเลยบาดนี้พี่น้อง ป๊าด โอ้โหปุ่นนะปื๊ด
แม่นไปเบิดยังวะ
แม่บัดนี้
แม่นไปเบิด
ป๊าดมาหาเอ้ยบาดนี้ บ่ เอามึงเอาพุ่นละมา ฮันเนี่ยฮันนะฮันนะเอาแม่ฮะฟังปู เห็นอยู่บ่ฟังปู
ฝั่งไหนคุณอยู่ฝั่งเดียวกับอ่ะ
บ่นี่นะ มาเอามันตัวบานกับตัวนี้นะ กับจูมนะ ไป ลามไปห้องพุ่นบ่ ป๊าดเดี๋ยว ไปถ่ายก่อน นี่บัดนี้เอา แม่บัดนี้โอ้ยบ่อยากสัตว์บัดนี้เลยพี่น้อง หมุนอยู่ในกออันนี้แม่ แม่ เออ เดี๋ยวไปถ่ายก็มาหาอีกก่อน
พูดอะพูดอะพูดอะ
พูดอะ จุ่มผู้พี่พี่น้องโอ้หมูเดียวเลย
พูดอะ
แม่บ่เห็นนี่จำไว้เด้อเพาะบัดนี้
พูดอะ
ห่มนี่พี่น้อง ปาด
ไปสอบข้างนอกเอาเนาะ
แมนไปสอนข้างนอก ยัง ฮะ ยังทายมึงไปต้องไปฟังอยู่กันหมดแล้วเนาะ ฮะ ข้างในใส เดี๋ยวไปฟังไหม สิไปไทยพุ่นนะ ไปไทย เดี๋ยวให้เฝ้า พูดไหนพี่น้องครับผม เฮ้ย เอา แม่ <laughs> คือไปไม่ได้โนบาทเอาเลยอยู่หาเอาเลย แม่งไปแล้วไอ้มาเอาข้างนอกไปแล้ว
เอกที่ได้มนต์ต่อ
เดี๋ยวไอ้เอาสามดอกกันแล้วเอาหมุนเอาเลยอยู่ห่ะแม่ไปบ่ได้เลยพี่น้อง อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แม่บ่เห็นนี่มาหาดวงดีใช่ปะ ว่ามันสิบ่ได้ มึงคนหมานขนาดโอ้ย แม่พี่น้องครับผม เอาบ่เป็นตะเบิ่งปานใดเด้อ แต่ว่าเฮ็ดหลายอยู่ครับผมบ่เป็นตะเบิ่งปานใดก็ได้ มันเอายาก โอ้ย หัวหัก มันของเครือพี่น้องครับผม เอาว้าดเห็ดไหม แม่มาผู้เดียวเต็มตาผู้เดียวนี่ เอา พูดอะว้าดดอก ว้าดดอกงามเลยวะ
โอ้ พี่น้อง
เดี๋ยวพ่อ
มือเดียว
เอามาพี่มาพี่มาพี่ ป๊าด ใช่ละ โอ้โหอ้อมอ้อมนี่เลย ไปยังสิกะชิมีนี่พอต้องหาเบิ่งจุบเจือ
นี่
หกก็ยังเกิดเนาะ
ผมกอได้นี่
ผมกอผมจำไว้เพราะ คนบ่มาอีก คนอาจจะมาอยู่บ่เห็นว่ะ
พอบอกเขามา
มันนอกเนาะ โอ้โหมาผู้เดียวเต็มตาดิพี่น้อง พูดนะบึ้ง อ๋อเดี๋ยวพูดนะ พูดนะ พูดนะน้องผม2 โล 3 โลแหละผมนี่ มาหาหมุนก่อไว้อยู่ขวกๆอยู่บ้านนี้พี่น้อง
มาหาอีก
มาหาอีก มึงตายค่ะ หาอยู่ก่อไว้กันแหละ นี่จะเครือพี่น้องครับผม มาอีกตัวน้อยก็ให้มาอีกหมุนเข้าไป
ต้องไปสอบนอกเอา มันเอายาก
ปุ่นนะ เว้าอยู่ผู้เดียวเลยบาทนี่แฮว
โอ้ยมุมอยู่ผู้เดียว
เออเอามันได้เฮ็ดเด้ <laughs> เว้าอยู่มุมผู้เดียวเลย ฮะ เดี๋ยว ซอง พาพี่น้องซองกันเอาครับผม พี่น้อง
เจอแล้ว
เด้เคลียร์ไป เฮ้ยโว้เต็มกำมือ ป้าตัว เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ เหยียบก็มี
นี่จะไข่ขาวๆ ไข่ไก่ อยู่รอดๆน่ะนี่หมูมัน
แมนแมน เฮาเคลียร์จบเจือนสิมีเลยนี่มื้ออื่นมาได้อีก พุ่นน่ะมาอ้อมโพนเลยบัดนี้มาหาได้ลุงมาหา ไปหมุนมาหาได้หลายทำได้ เบิ่งของมาหาเบิ่งพุ่นน่ะกระตากะพี่น้อง ครึ่งกระตาป๊าด พุ่นน่ะพี่น้อง อู้บ่ธรรมดา
คนเดียวก็เฟี้ยวได้
เฮ้ย นี่มือปืนพี่น้องครับผม เอาไว้มา หาเพชรกับอาราคาครับผม <laughs> เอาเคลียร์ไปครับผม ถ้าเห็นเห็ดแลนใส่เลยผม ยังมีอีกอยู่บนเลยนี่ โอ้ คุณ มาหาเคลียร์ดีอยู่บ่ล่ะ เคลียร์ดีอยู่บ่อยู่ข้างในฮะ โอ้ยเข้าไปแล้วคือบ่เคลียร์นะอีพอเอ้ย อยู่หันไหม เคลียร์อ้อมไปให้มันเป็นไข่ก็มีได้
อ้อมแล้ว เคลียร์จนมุนแล้ว
บ่เอาสันมุนกะ เอามุนกะ เอาไปพี่น้องครับผม ไปนี่ คุณ
โอ้ตาย
ไปได้เหรอ
ของพ่อหมวก
เดี๋ยวพี่น้องครับผม โอ้เปื่อยไปเลย เปื่อยไปว่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคนบ่เห็นเลยนี่ เอาเก็บไปคือเก่าครับผม แยก ออกมาให้เพิ่นเศร้าเมื่อยอยู่พุ่นครับผมก็เลย ถ่าพ่อน้ำบุญเอาถ่าพ่อน้ำบุญก็ได้ งาออกมา ซองเบิ่งดู มันออกว่ะ ได้อยู่สองพี่น้อง เอาย่างไปเบิ่งอยู่โซนทางนั้น เดี๋ยวเพิ่มเติมกันบ่ เนี่ยพี่น้องครับผม เหลือ จากเมื่อวานนี่ เดี๋ยวคนบ่เห็นบุนี่ มีคนมาอยู่เด้ คนบ่เห็น มีคนมาอยู่พี่น้อง สองดอกครับผมงามๆ มีอยู่บนนอกอยู่โซนทางผม เคยออกพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งก่อน เอาพอกันอยู่เลยพี่น้องผม มองมันออกไปแล้ว โอ้ คือเหลียวมาอยู่ว่ะ บ่เห็น เอานี่พี่น้องครับผม โอ้โหตัวงามๆคนมาเอา ปุ่นนะมาหาโอ้ย จัดการพี่น้องครับผม ตา ว่ามันตาบักคามขี่พี่น้องครับผมบ่แม่น <laughs> ของแท้คือกันพี่น้องครับผม นี่ โอ้เท่าๆไปเฮ็ดเสื้อพี่น้อง เท่าๆ โอ้มันธรรมดาตัวนี้ เท่าพี่น้องครับผม บานเฮ็ดเสื้อนี่ ใส่แล้วเฮ็ดเผิงนี่ใส่แล้วองยานี่นี่ มาหา นี่เฮ็ดเผิงกัน เดี๋ยวบ่เห็นอ๋อเน่าแล้ว เอา
นี่ตะกร้า
ใส่เอา ก็ให้ปาดก้อนให้ปาดตีนออกไหม
จะซื้อ
เอามาคนเอาก้อนนี่
อ๋อมีดคือบ่เข้าแท้ ปาดอยู่ปูดปูดอยู่
ฟันอันนั้นบ่ เป็นน้ำ เสร็จเสื้อบ่
จักแล้ว
โอ้ดอกงามๆพี่น้องครับผม เนาะ ดอกงามๆพี่น้องครับผม เอาได้คือเก่าเนาะผมเนาะมาไกลมาไกลกันดิ มื้อนี้ก็มาไกลกันเก่ายังไงครับผม
ยับขึ้นไปไกลเลยเด้ พี่น้องเลย จังได้เด้
หาแต่หม่องเก่าก็บ่ได้เนาะผมเนาะ
ไม่บ่ได้
มันเหยียบอยู่นี่ ดอกงามๆครับผมไปเฮือนที่บ่บานบ่นี่แบบนี้
บานแล้ว
<laughs> เอาไป หาต่อปีพี่น้องครับผม ก็จะเตรียมกัน แล้วก็งกกลับเมื่อแหละครับผม เหยียบฮอตเฮ็ดบาทนี่พี่น้อง คุณนะ
เอา
คุณ โอ้ยคุณมันสิหมานพี่น้องครับผม
<laughs>
ย่างมาตั้งไก่เลย เพิ่งสิมาพ่อ
อ๋อเพราะมันไก่ถึงทางได้นี่
ฮะ
หนทาง
เห็นอยู่บ่บอกว่าคนไก่ว่ะ
เอา แม่มาหาฮะสองดอกฮะ
เอา ไปมาหา นี่งามๆพี่น้องครับผมเหลืองเหือสามหมดตัวหัน เข้าไปข้างในเอามีด เออโอ้สามบ่สอง ครับผมงามๆโอ้ดอกงามอีกเด้มึง
เหลืองงามงามเลย
คุณนะ คน
เห็นน้ำปลาหยา
นี่แบบนี้คนจังกล้ากินครับผม อันแบบเฮ็ดอยู่สวนผมมันเขาบ่กล้ากินเขาเจ้าว่าครับผม
โอ้ยกะกล้ากินคือเก่าเห็นแล้วโง่
ผมกินเมื่อคืนนี่ ก็เจ้าเอาเมื่อคืนครับผม
มันอันนั้น มัน
ขายให้เจ้า
อันนั้น
ฮะ
มันถึกแดด
มันถึกแดดมันได้ขาวแห้ง ขาวเป็นต้นๆนะพี่น้องครับผมเอาอันนั้นเป็นเสื้อด้วยหัน ครับผมเอ้ยเกือบบ่มาเห็นบ่มาหาแม่มาหาพุ่นมาหา เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดเพิงซาดใช่ไหมดาวกระจาย คนกายเลยนี่ เฮ้ย นะ
นี่ใครหุ่มหุ่ม
ดอกตั้งดอกหนึ่งพี่น้อง
หุ่มอยู่นี่
<laughs> นี่ครับผม เอาได้เติมกันอยู่ดอกคุ้มค่าดอกพี่น้องผมได้4-5 ดอกก็ดี นี่ทำงานพี่น้องผม
เอาคือบ่มาใส่ที่แสน
บานเก็บมันตั้งแต่พุ่นนะ นี่มันออกไปสิมาหา
ยังปกไว้นี่
หาไปสิ
ยังปกไว้
มาหากันหาคักหาเนี่ยดีด้วย <laughs> ยืนหาพี่น้อง ย่างหาตัวเขาจะไปยืนหา ฮะ มีบ่ โอ้ยมันหกถือ เดี๋ยวผมดู
เพราะว่าเขา
นี่ โอ้
ผ่านแล้วสี่ดอกนะ
คุณน่ะ แสดงว่าคนไกลมาหา เฮ็ดเสื้ออันฮะ แต่ตัวเขาว่าบอกแต่ว่า เอ้ย
นี่มาเจ้าหุ่น
โอ้
มาเจ้าหุ่นดอกนึงหุ่น
เดี๋ยวดิ
อันนี้บอก
ฮะ
นี่
คุณน่ะไม่เหลืองพี่น้อง
เหลืองงามเลย
พี่น้องครับผมคุณน่ะว่า เฮ็ดดอนนี่เหลืองงามว่ะ
เอาไปมาหาฮะ ดอกนะ
เออเอาอยู่ผูก็ได้มาฮะ
สองดอก
เออ เอา
สองหุ่น
แบ่งกันไปครับผม
มานำกันเอาน้ำแป้งกันเด้
เอ้ย
ปันกันไป
กับปั่นกันแล้วเนาะ
มานำกัน
นี่ครับผม
เพื่อได้พ่อก็เอาหลายก็จักด้อย พูดแต่พูด
มันจะสั่นตัวมัน
ผู้พ่อเอาสี่ผู้พ่อเอาสามเป็นสั้นเลยเพิ่นมาเอา
ผู้ เนี่ยยังเป็นไข่อยู่นะ
ปันกัน ได้นำกัน
นะครับผมเอา
พี่น้อง
โอ้ ออกไปยังสิได้ มันสิออกไปยังสิ เห็ด เอาเคลียร์บังดีๆเคลียร์บังเกี่ยวระบ่มาหา จะได้กับว่าลืมไทยอีกเลย นี่ครับผม คุณนะ เหลืองเผาเบิดบ่
เอาก็มีคุณก็เท่าคุณที่คุณ
ไอ้ จุ่มบ่อยู่เพื่อนบ่
ที่นม
โอ้คุณนะน้อง
คุณโอ้ยคุณ
คุณนะ คุณโอ้เอา คุณนะ
ในผมก็มี
คุณนะโอ้มันปกอยู่เนาะ
บ่เห็นได้ มันปกอยู่ฮะ
มันที่เอาคุณนะมาหากันดิเอามาหาเอา หวานๆกันดิ เอาไปใส่ไปเฮ็ดเสื้อขันกินบ่ได้กันดิ
โอ้อยู่ลึกขนาดเด้พี่น้องเอ้ย มันอยู่ลึก
ตัดเอาแต่อันนั้นก็ได้ตัดเอาแต่ดอกมันฮะ
มันอยู่ลึก
ถ้าจิ้มบ่ได้ตัวเดียวจิ้มได้เขาเอานะ อยู่หกเนาะพ่อสมบูรณ์
อยู่หกอยู่ใส่ก็เห็นเนาะ <laughs> ดีอยู่ใส่ก็เห็น
โอ้แสดงว่าคนกายนี่
ลึกลึก
เขาหาอ้อมไปเป็นยังฮะ
ใช่
ลงไปฮะ
เออ
เพราะว่าเขายังบ่ได้หาเลย ทางใต้
แม่น คนไก่ว่า
ฟังทางบ่ได้สะฟังทางไหนออกอยู่บ่
ใช่
กอกกยัง
เมื่อฉันเขาค้นหาแล้ว คิดว่า
พุ่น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  พุ่น เข้าไปในเอ้ยโอ้ยไม่แท่งตากันดอก
เอา
พุ่นเออละ ข้างในพุ่นโอ้ แท่งตากันแล้วบัดนี้
ถึกตาได้บ่
บ่ถึก ถึกหนังตาอย่างก่อน
เออ
แต่เก่ามันอยู่ฟังหมดเด้มันออกปีกายนี่
ออกหั่นน่ะ ออกไป
เฮ็ดฮะ โอ้ยมาหาจังไดวะ นี่ครับผม ถึงดอกน้อยก็เอาคือเก่าครับผม เพราะว่ามันเห็ดโคกเนาะพ่อสมบูรณ์ เห็ดโคกมันเลยดอกน้อย ฮะ จุ่มบริบาล
ดูเหลือ
มันเป็นเหลืองๆส้มๆเนาะพ่อสมบูรณ์
โอ้ย
เหลืองๆส้มๆมันเลยงามนะ
งามเลย
พวกงามบ่กาย โอ้ยหัวขาวบาดนี่
ขาวงามเลย ขาวงาม
พูดนะ โอ้ยเกิดอยู่น้ำโคกเกิดได้บาดนี่ถ้ามันบ่เกิดเนาะ
น้อยถึง
งามๆครับผม พ่อสมบูรณ์จิ้มอ๋อมีมีด ดอกงามๆดอกนะ เนาะ งามงามดอก
มันขาวแน่เหลืองแน่เนาะ ดอกเหลืองจังน้อยอยู่ด้วยนี่
แบบนี้นะเขาเจ้ามาค่ะเขาเจ้าบ่มักขาวคักนะ
โอ้ขาวกับบ่มักปานใดแล้วกะ
<laughs>
กับเหลืองเขาเจ้ามาคักเนาะกับแดงๆคัก
ดำเขาก็ว่าบ่กินบ่เป็นอีกลางคนนะครับผม ถ้าเรากินเบิดแล้วค่อยมาเป็นเห็ดระโงกแล้วเนาะ เอา ย่างมันนี่เลยเมื่อกี้นี่ก็ได้
โอ้กระตามาให้กระตามา
เอ้า
นี่นะมาถ่ายทั้งที
โอ้ย เมื่อกี้ก็ย่างมานี่อยู่
ก็บ่เห็นสิ
จัก
ตาซ้ายบ่
ย่างมันนี่แหละพลาดไหมล่ะ
โอ้ แม่นอยู่บ่
แม่นนี่ย่างมันนี่นะ
หลงซื่อบ่
เข้าไปห่มก็ห่มนะ
หลงบ่
มาหาว่า เมียก็ได้ทั้งเฒ่าเลย เฮ็ดก็ยังได้เฒ่าอยู่
ก็ตายที่เฮ็ดเฒ่า
เมียก็ได้เมียฮะ
พ่อตายแต่เฮ็ดเฒ่า
<laughs> มีบ่ อยู่คนละฝากหัว สะไว้นี่นะเฮ็ดเฒ่า แบ่งให้มันเกิดนะ หรือเอาไปเฮ็ดเบิดบ่
นี่มันเกิดอีกเด้นี่ นี่
แม่น
มันเฮามา มันเกิด
โอ้แม่นความมาหาอยู่ดีว่ะ ถ้ามันสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> พูดอ่ะว้ายมีแต่เห็ดเหลืองข้างใต้นี่แหม่ ปกมันย่านมันเห็ดแห้งครับผมก็เลยปกไว้ ไป เดินครับผม ลงมือไวๆพุ่นละ จ้างมาตาดีแท้ มาหายัง <laughs> มาหายังมัน
เอา
เมื่อยแล้ว
นะฮะ
มาหาเมื่อนี่มาหาดอกนี่มาหา โอ้ย ย่างจนตาลายบ่เมื่อยบ่เลยนี่จังได๋
โอ้ตายมาหาเนี่ยบ่เห็น
ให้บอกได้ฮะ <laughs> มีแต่สี่บอกให้อัน มีแต่อันสี่บอกบ่ เนี่ยพี่น้องครับผมเบิดพุ่นน่ะ เพิ่งโลดพุ่นน่ะเอาแปะมาใส่นี่พุ่นบุญนี่
จักเฮ็ดหยังเอา
พุ่นน่ะเบิดเห็ดผึ่งไงพี่น้องโอ้ยเป็นไงฮะไอ้มาหาของมาหา พุ่น
มันเรียกหรือมันหยังนี่
<laughs> หาน้ำเรียกหาน้ำอะไรล่ะโอ้ด่าของมาหากับบ่ธรรมดา มันเจ็บเจ็บเจ็บแขน กูด่าพี่น้องครับผม กระตายใหญ่ๆกับห้วยเกือบเต็มเหมือนกันเลยทั้งเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดสมปิครับผม <laughs> มา
อันนี้มันจะเห็นละโงกด้วยนี่
เพราะว่าเป็นอะไรเด้อ เป็นคนมาแบกเฮ็ดให้พี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้สมิสก่อน ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผม กดกระดิ่งติ้งติ้งกันออกมาหา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เข้าไปที่นี่ก็ขอขอบคุณ สวัสดีครับผม
ครับผม